สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ก็เป็น EP แรกนะครับ มาวิเคราะห์กราฟนะครับ ประเดิมด้วย เหรียญ LUNC นะครับ เหรียญ LUNC เนี่ยดูจากกราฟเนี่ย โอ้ ลงมาเยอะเลยนะครับตัวนี้ จุดนี้อันนี้ ได้ทำขีดแดงไว้เพื่อที่จะรู้ว่ามัน ไม่น่าจะ ต่ำลงมาจากขีดแดงนี้แล้วล่ะนะครับจากที่ดูสังเกตกราฟโดยที่ ไม่ใช้ indicator อะไรนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ของทางอาจารย์เนี่ยก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้ indicator เยอะเท่าไหร่หรือว่าดูแค่ตัวกราฟอย่างเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเป็น time frame week นะครับตัวนี้ time frame week เราจะตัดมา ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับตัดมาตั้งแต่ตรงนี้เลยเราก็เริ่มนับ สมมติ ถ้าดูแนวรับแนวต้านนะครับดู Elliott Wave เฉยๆนะครับ ตอนนี้ Elliott Wave ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ1 2 3นี่ไม่ได้1 2เข้าไม่ได้ อันนี้ก็ดูไปก่อนนะครับดูไปออกข้างน่าจะออกข้างตรงนี้นะครับ แต่เมื่อใดถ้าเจอ เป็นคลื่นดีๆเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้แนวต้าน แนวรับสำคัญเลยตัวนี้นะครับ1 2 3ถือว่ามีนัยยะนะครับตัวนี้ถือว่าสวยมากครับ จะเป็นช่วงที่เก็บได้ดีนะครับ น่าจะเก็บไม้2ต่อได้นะครับถ้าตัวนี้เนาะใครอยากเก็บนะครับจะเก็บไม้2ต่อได้ ตรงนี้ เก็บได้ ลบก่อนลบไม่ได้ไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้ไม้แรกอาจารย์เก็บตรงนี้ ได้สักพักใหญ่ตรงนี้นะครับเก็บแล้วมันขึ้นไม่ขาย ก็คือเราต้องมีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะครับ ตรงนี้ขึ้นน่าจะขึ้นไปนิดหนึ่งสตางค์ ถ้าเป็นเงินบาทเนาะ1 สตางค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาเราไม่ขายนะครับ แล้วเราก็จะมาเก็บตรงนี้อีกรอบหนึ่งนี่คือไม้สองละ ตาม step ของอาจารย์นี่ก็คือจะเก็บ แค่3ไม้หรือไม่ก็4ไม้ เนี่ยมันให้เก็บเลยไม้2อันนี้ไม้3นี่ก็เก็บต่อนะครับนี่ช่วงนี้ ยาวเลยนะครับ ตรงนี้อยู่โซนตรงนี้เดี๋ยวจะได้ทำตัวนี้ให้นะครับ นี่ น่าจะไม่เกินนี้นะคือช่วงเก็บเนาะ เราเก็บอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจไม่ได้มาแนะนำ การลงทุนหรือว่าไม่ได้ชี้ชวนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อเป็น ความรู้เฉยๆครับนะครับเพื่อใช้เป็นความรู้เนี่ยถ้าเกิดมันลากยาวเราเก็บตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละโซนเก็บ ถ้าเกินกว่าเส้นสีเหลืองนี่คือไม่เก็บแล้วหรือใครจะเก็บก็ได้นะครับ รู้สึกว่าได้เยอะละตรงนี้ มี FC ถามมาเยอะว่าจะไปถึงไหนนะช่วงระยะสั้นเนาะแต่พอดีอาจารย์ถือยาวนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่า ถือ สั้นเท่าไหร่นะครับชอบแบบว่าถือยาวมากกว่านะครับ อันนี้กรณีสังเกตดูถือยาวเนี่ยถือสั้นเนี่ยถือสั้นนี่ก็ เนี่ยตรงนี้ที่วงไว้กับที่วงตรงนี้นี่ divergence ถ้าใครจะดูสั้นก็คือ divergence อย่างเดียวนะครับกรณีจุดซื้อคือจุดตัดตรงนี้นี่จุดตัด น่าจะอยู่ช่วงนี้พอดีฮะต้องมีแท่ง confirm ก่อน อันนี้ใครจะมีเทคนิคอะไรก็ ไม่ได้ ว่าตรงนี้จะถูกหรือจะผิดนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนและ skill ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ความถนัดดีกว่านะครับ กรณีนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นLUNC เนาะ EP แรกประเดิมก่อนนะ อันนี้คือทดสอบ ดู ว่าเฉยว่า จะโอเคไหมนะครับลองดูต่อไป ตรงนี้นะครับ เนี่ยกำลังทำเราก็ดู confirm ตรงนี้แทงตรงนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะ มันจะยาวไหมตัวนี้ เมื่อไหร่ที่มันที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 ปุ๊บ ไม่แน่นะครับอาจจะเลยจุดนี้ไปเลยนะครับอาจจะเด้ง ปาบขึ้นมา ปุ๊บเท่ากับแนวต้านตรงนี้ ก็คือแนวต้านตอน2สตางค์ตรงนี้ นะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจว่าจะขายหรือเปล่านะครับตรงนี้นะฮะ ก็อยู่ที่แต่ละคนว่า จะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิด มีตัวอื่นก็จะมาวิเคราะห์กราฟต่อนะครับอันนี้เราเน้นวิเคราะห์นะครับไม่ได้ใช้ indicator อะไรก็คือดูแนวโน้มดูกราฟ เพราะว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยน่าจะเป็น จิตวิทยาอยู่ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ เรา indicator ก็เป็นส่วนประกอบนะใครๆถนัด indicator ก็ได้แต่อันนี้ก็ดูจากแนวโน้มดูแนวรับแนวต้านธรรมดานะครับอยู่ที่เป้าหมายเราเท่าไหร่นะครับ เจอกันต่อไปนะครับ ตัวอื่นนะครับ ใน EP ต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ